สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของ เอ บี ค่ะ วันนี้ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงานนะคะ ซอแอนวันนี้ไปที่ อุบล ส่วนบอยศิริชัยวันนี้มาที่ขอนแก่น วิ่งกันคนละจังหวัดเลยค่ะเมื่อเช้าแอนอรดีแฟนเพจก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกหก มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ งานประเพณีแข่งว่าวเป่าโหวต อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยู่แถวอุบล ถ้าใกล้ก็มาให้กำลังใจ ซอแอนกันได้นะคะ ซอแอนรอกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ ส่วนคิวงานของหมอลำใจเกินร้อย เมื่อเช้าบอยศิริชัยก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานค่ะว่า วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกหก งานเทศกาลไหมนานาชาติศาลากลางจังหวัดขอนแก่น มาเด้อใครที่อยู่แถวขอนแก่น สะดวกก็เดินทางมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อย มาม่วนกันหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะเหมือนเดิมค่ะ ใครที่มีฝา เอ็ม ร้อย ถ้ามาหน้างานหน้าเวทีได้ก็อย่าลืมพกพากันมาเยอะๆนะคะ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี สำหรับท่านใดที่เดินทางไปได้นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ใครที่อยู่แถวอุบลก็ไปให้กำลังใจซอแอน ท่านใดอยู่แถวขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาให้กำลังใจกันได้ ทั้งคู่รอกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดี บอยศิริชัย ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ